สวัสดีปีใหม่ปีพุทธศักราช 2565 ครับทุกท่าน และสวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับผมจะทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีซึ่งเป็นศาสตร์เก่าแก่มีมานานกว่าพันปีครับโดยในคลิปนี้จะทำนายดวงของผู้ที่เกิดราศีมังกรประจำปักแรกของเดือนมกราคมปีพุทธศักราช 2565 ก่อนที่จะไปทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีนั้นผมขออนุญาตทำความเข้าใจกับทุกท่านก่อนนะครับว่าการดูดวงในครั้งนี้เป็นการดูดวงโดยภาพรวมๆจะไม่ได้เจาะจงลงลึกเท่าที่ควรหากว่าท่านสนใจที่จะดูดวงแบบเจาะจงลงลึกเฉพาะตัวท่านเองก็สามารถติดต่อทักทายเข้ามาทางไลน์ของผมได้เลยนะครับเดี๋ยวสักครู่ผมจะขึ้นรายละเอียดไลน์ดีของผมบริเวณจอด้านล่างตรงนี้หากว่าท่านสนใจก็สามารถติดต่อทักทายเข้ามาได้เลยนะครับ เรามาทำนายดวงของผู้ที่เกิดราศีมังกรประจำปักแรกของเดือนมกราคมปี 2565 กันเลยนะครับ ซึ่งจะครอบคลุมระหว่างวันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 15 มกราคม ปี 2565 นั่นเองนะครับ ผู้ที่เกิดราศีมังกรก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคม ไปจนถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์นั่นเองนะครับ ผมขออนุญาตใช้เวลาในการเปิดไพ่สักครู่นะครับ ท่านที่จะดูดวงแบบลัคนาราศีและท่านที่จะดูดวงแบบราศีก็สามารถที่จะชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุนั้นถือว่าเป็นช่องน้องใหม่มากๆเลยนะครับยังคงต้องการกำลังใจจากทุกๆท่านเป็นจำนวนมากหากว่าท่านเปิดเข้ามาดูคลิปนี้แล้วชอบคิดว่าเป็นประโยชน์กับตัวท่านเองเป็นประโยชน์กับบุคคลอื่นฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองนะครับ ชาวราศีมังกรครับดวงของท่านในช่วงระหว่างวันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 15 มกราคม ปี 2565 นั้นไพ่ใบแรกเนี่ยครับที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 เลยเป็นไพ่ที่มีความสำคัญมากๆนี่คือไพ่ The Empress หรือว่าไพ่ราชินีนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ถ้าหากว่าคุณผู้หญิงได้แล้วก็ต้องบอกเลยนะครับว่าดวงของท่านนั้นสุขสบายอย่างแน่นอนดวงเป็นคุณนายด้วยอย่างนี้นะครับแม้ว่าจะไม่ได้เป็นคุณนายเพราะว่าสามีนั้นเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าตัวท่านนั้นจะมีความสุขดังคุณนายอย่างนั้นนั่นเองนะครับไพ่ใบแรกมีความสำคัญจริงๆกับผู้หญิงชาวราศีมังกรนะครับเช่นเดียวกันนะครับผมกับไพ่ใบที่ 10 หรือว่าตำแหน่งที่ 10 นั่นเอง นี่คือไพ่บทสรุปนะครับเป็นไพ่ที่มีความสำคัญอย่างยิ่งอีกใบหนึ่งด้วยเช่นกันนี่คือไพ่ Queen of Pentacles นั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ชาวราศีมังกรครับต้องบอกเลยนะฮะว่าผู้หญิงชาวราศีมังกรนั้นเป็นคนที่เฉลียวฉลาดนะครับเป็นคนที่เฉียบแหลมเฉียบคมมากๆในด้านของความคิดในด้านของไอเดียเป็นคนเก่งนั่นเองนะครับเป็นคนที่มีความคล่องแคล่วทำงานนี่มีความคล่องตัวสูงมากแล้วก็ผลการทำงานของผู้หญิงชาวราศีมังกรเน้นต้องบอกเลยนะครับว่ามีประสิทธิภาพประสิทธิผลสูงสุดจริงๆเลยทีเดียวนะครับไม่ธรรมดานะครับผู้หญิงชาวราศีมังกรต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับถ้าเป็นในด้านของการบริหารการจัดการเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าหาตัวจับยากจริงๆนะครับผู้หญิงชาวราศีมังกรนั้นอาจจะใช้เงินมือเติบสักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ข้าวของต่างๆที่ใช้นั้นอาจจะเป็นของดีของแบรนด์เนมไปเลยอย่างนี้เป็นต้นแต่ไม่ต้องห่วงนะครับในด้านของการเงินของเธอนั้นเธอมีความสามารถพิเศษในด้านของการบริหารจัดการเกี่ยวกับทางด้านของการเงินได้ค่อนข้างดีมากๆอีกคนหนึ่งนะครับสำหรับชาวราศีมังกรต้องบอกอย่างนี้เลยไพ่ Queen of Pentacles นี่นะครับผมถ้าเป็นในด้านของการงานถ้าเป็นในด้านของการเงินนั้นต้องบอกเลยนะครับว่าผู้หญิงชาวราศีมังกรทำหน้าที่ของท่านได้ดีจริงๆแล้วก็เมื่อวัยเลยกลางคนไปแล้วผู้หญิงชาวราศีมังกรนั้นจะร่ำรวยมั่งคั่งนั่นเองนะครับงานก็เก่งมีความฉลาดนะฮะและที่สำคัญก็คือหาเงินก็เก่งด้วยแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของความรักนั้นมักจะไม่ประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับผู้หญิงชาวราศีมังกรครับ คราวนี้นะฮะมาดูที่ไพ่ใบแรกอีกสักครั้งหนึ่งก็แล้วกันไพ่ใบแรกนี้นะครับถ้าเป็นชีวิตของผู้หญิงชาวราศีมังกรในช่วงอายุต่ำกว่า 40 ปีลงไปนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าค่อนข้างที่จะเหน็ดเหนื่อยนะครับกับทางด้านของชีวิตนะฮะเจอปัญหาเจออุปสรรคการทำงานต่างๆบางทีบางท่านนี่ล้มลุกคลุกคลานนะครับกว่าจะมาถึงวันนี้ได้ถ้ามองในด้านดีด้านบวกก็หมายความว่าผู้หญิงชาวราศีมังกรนั้นมีประสบการณ์ชีวิตค่อนข้างมากเลยนะครับผมดังนั้นนะฮะประสบการณ์ตรงนี้แหละนะครับจะได้เป็นบทเรียนที่ดีสำหรับผู้หญิงชาวราศีมังกรที่จะได้นำมาปรับใช้กับธุรกิจของท่านกับการงานของท่านแล้วท่านจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองและที่สำคัญนะครับหัวจิตหัวใจของผู้หญิงชาวราศีมังกรนั้นแกร่งมากๆเลยทีเดียวนะครับเนื่องจากว่าเจอปัญหาอุปสรรคนานับประการนั่นเองนะครับก็เลยหล่อหลอมให้หัวจิตหัวใจของท่านนั้นแข็งแกร่งนั่นเองนะครับผู้หญิงชาวราศีมังกรต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับ ส่วนไพ่ใบนี้นะครับผมนี่คือไพ่ Knight of Cup นะฮะมาคุยถึงผู้ชายชาวราศีมังกรกันบ้างเดี๋ยวจะมีคอมเมนต์เข้ามาว่าคุยแต่ผู้หญิงไม่เห็นคุยถึงเรื่องของผู้ชายบ้างผู้ชายชาวราศีมังกรนี่นะครับเป็นคนที่ดูดีนะฮะแต่งตัวดีมากๆเลยทีเดียวไม่ได้หมายความว่าเป็นคนที่แต่งตัวดีแบบลักษณะตามแฟชั่นนะครับหรือว่าแฟชั่นจ๋าอะไรประมาณนั้นไม่ใช่นะครับเป็นคนที่แต่งตัวดูแล้วดูภูมิฐานดูแล้วดู smart ดูแล้วน่าเชื่อถือนั่นเองนะครับผมอาจจะเป็นคนที่ สำรวยสำอางสักนิดหนึ่งนะครับผมอาจจะเป็นผู้ชายที่มักใช้เครื่องสำอางนะครับอาจจะมีพวกน้ำหอมอะไรอยู่บ้างประมาณนี้นะครับแต่ว่าผู้ชายชาวราศีมังกรนั้นเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆโดยเฉพาะยิ่งถ้าเป็นเรื่องของการพูดการเจรจาผู้ชายชาวราศีมังกรนั้นจะทำหน้าที่ตรงนี้ได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับถ้าทำหน้าที่เป็นการตลาดทำหน้าที่เป็นฝ่ายขายเนี่ยโอ้โหไม่ต้องพูดถึงนะครับมีลูกค้าตรึมเลยนะฮะลูกค้าเยอะเลยนะครับการที่จะไปนำเสนองานอะไรต่างๆนั้นผู้ชายชาวราศีมังกรจะได้เปรียบนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านของข้อมูลไม่ว่าจะเป็นด้านของความน่าเชื่อถือไม่ว่าจะเป็นด้านของการพูดคุยอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับผมเอาล่ะนะฮะสรุปแล้วก็คือทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายชาวราศีมังกรนั้นมีความโดดเด่นมีความเก่งนะครับผมในด้านของการงานอย่างมากเลยทีเดียวย้อนมาที่ไพ่ใบแรกอีกสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนี่คือไพ่ The Empress หรือว่าไพ่ราชินีนั่นเองนะครับถ้าเป็นงานด้านใดล่ะที่จะทำให้ชาวราศีมังกรนั้นมีรายได้เป็นกอบเป็นกำบ้างนะครับในช่วงของต้นเดือนมกราคมนี้ถ้าเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามเริ่มตั้งแต่พวกร้านเสริมสวยร้านตัดผมต่างๆร้านทำเล็บนะฮะหรือแม้กระทั่งการขายพวกเครื่องสำอางอาหารเสริมหรือรวมไปถึงทางด้านของพวกเสื้อผ้าอาภรณ์กระเป๋ารองเท้าอะไรที่เกี่ยวข้องกับผู้หญิงนี่นะครับธุรกิจด้านนี้การค้าการขายด้านนี้ของชาวราศีมังกรนั้นจะดีมากๆในช่วงของต้นเดือนมกราคมนะครับ คราวนี้ไปดูไพ่งานอื่นๆกันบ้างจริงๆแล้วไพ่งานของชาวราศีมังกรนั้นค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วก็เป็นไพ่งานที่ดีทั้งนั้นเลยนะฮะอย่างเช่นไพ่ใบนี้นี่คือไพ่สามไม้เท้าไพ่ใบนี้หมายความว่าชาวราศีมังกรนั้นจะได้รับการสนับสนุนส่งเสริมจากผู้หลักผู้ใหญ่บางท่านนั้นนี่นะครับผมอาจจะมีการได้รับการโปรโมทการแต่งตั้งให้ขยับขึ้นมาสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นนั่นเองนะครับอย่างเช่นถ้าหากว่าเป็นพนักงานปฏิบัติการธรรมดาก็อาจจะได้ขึ้นมาเป็นหัวหน้าแผนกอย่างนี้นะครับคนที่เป็นหัวหน้าแผนกก็อาจจะได้ขยับไปเป็นผู้จัดการอย่างนี้คนที่เป็นผู้จัดการก็อาจจะได้ขยับไปเป็นผู้อำนวยการส่วนคนที่เป็นผู้อำนวยการก็อาจจะได้ขยับไปเป็นผู้บริหารระดับสูงอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนั่นแหละนะครับถ้าเป็นเรื่องของการงานของชาวราศีมังกรบอกได้เลยนะฮะว่าพอเปิดศักราชใหม่เท่านั้นนะครับตัวท่านเองนั้นก็จะได้ขยับตำแหน่งกันแล้วนี่นะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากไพ่สามไม้เท้านี้ยังอาจจะหมายความว่าชาวราศีมังกรนี่นะครับที่บ้านนั้นอาจจะมีธุรกิจมีการค้าซึ่งคุณพ่อคุณแม่ทำมานานแล้วอย่างนี้นะครับตอนนี้นะฮะคุณพ่อคุณแม่นั้นอาจจะติดต่อให้ท่านหรือว่าบอกให้ท่านนั้นกลับบ้านนะครับไปดูแลธุรกิจไปช่วยดูแลธุรกิจบ้างลูกเอ้ยตอนนี้พ่อไม่ไหวแล้วแม่ไม่ไหวแล้วมาช่วยดูหน่อยแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่นั้นก็ยังเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังนะครับให้การสนับสนุนลูกนั่นเองนะฮะในช่วงของระยะแรกชาวราศีมังกรครับหากว่าท่านได้กลับไปดูแล ธุรกิจของท่านหรือว่าการค้าการขายของที่บ้านของท่านแล้วก็อย่าลืมเอาความรู้ใหม่ๆเทคโนโลยีใหม่ๆการตลาดใหม่ๆนะครับไปผสมผสานกับข้อมูลเดิมๆนะฮะการตลาดเดิมๆที่คุณพ่อคุณแม่ได้สั่งสมเอามารับรองเลยนะครับว่าท่านจะประสบผลสำเร็จแล้วก็กิจการของท่านนั้นจะมีลูกค้าเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับผมบอกตรงนี้เลยนะครับมาที่ไพ่ใบนี้บ้างนี่คือไพ่สี่ไม้เท้าชาวราศีมังกรบางท่านนี่นะครับอาจจะอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองเพราะว่าที่ผ่านมานี้อาจจะเป็นลูกน้องลูกจ้างเขามองดูแล้วมันไม่มีอนาคตนะครับผมมองดูแล้วไม่มีความเจริญก้าวหน้าอยากจะออกมาทำการค้าขายของตัวเองบ้างอย่างนี้เป็นต้นจะประสบผลสำเร็จไหมผมบอกเลยนะครับว่าจะประสบผลสำเร็จได้ด้วยดีนะครับมีโอกาสที่จะเติบโตด้วยนะฮะธุรกิจของชาวราศีมังกรใครที่เริ่มธุรกิจใหม่นะครับผมแต่ว่าเริ่มจากธุรกิจเล็กๆก่อนนะครับเป็นธุรกิจแบบ SME อะไรประมาณนี้ร่วมหุ้นร่วมทุนไม่เยอะนะครับผมอาจจะลงทุนคนเดียวหรือว่าอาจจะมีคนมาร่วมหุ้นร่วมทุนด้วยสัก2คน3คนไม่เกินนี้นั่นเองนะครับส่วนไพ่ใบนี้นะครับผมนี่คือไพ่6ไม้เท้านั่นเองถ้าพูดถึงไพ่6ไม้เท้าเนี่ยคนที่ทำงานราชการรัฐวิสาหกิจนี่นะครับจะดีมากเลยนะฮะจะได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่นั่นเองนะครับผมตัวท่านเองนั้นอาจจะได้โยกย้ายไปดูแลงานที่มีความสำคัญมากขึ้นตัวท่านเองนั้นก็จะมีบทบาทมากขึ้นต่องานของท่านต่อองค์กรของท่านนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับและไพ่ใบนี้นั้นยังหมายความว่าชาวราศีมังกรนั้นเป็นคนที่ทำงานละเอียดรอบคอบนะครับและที่สำคัญก็คืออาจจะทำงานช้าสักนิดหนึ่งช้าแต่ว่าชัวร์นั่นเองมั่นใจได้นะฮะแล้วก็ถ้าหากว่าทำงานอยู่ในบริษัทห้างร้านเอกชนต่างๆตัวท่านเองก็จะมีความเจริญก้าวหน้าอยู่ที่ใดอยู่ที่นั่นค่อนข้างนานนะครับอย่างน้อยๆก็คือ5ปี10ปีอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองไพ่ใบนี้ส่วนไพ่ใบนี้นะครับผมชาวราศีมังกรครับนี่คือไพ่7ไม้เท้าชาวราศีมังกรท่านใดที่ตกงานว่างงานหรือว่าชาวราศีมังกรท่านใดนะครับผมที่อยากจะเปลี่ยนงานนะฮะบางท่านก็บอกว่าที่ทำงานเดิมนั้นน่ะมีการแบ่งพรรคแบ่งพวกเล่นฝักเล่นฝ่ายนะครับเล่นการเมืองเยอะเหลือเกินรู้สึกว่ามันอึดอัดที่ทำงานดูกว้างขวางก็ตามแต่ถ้าหากว่ามันอึดอัดในใจเนี่ยมันก็ไม่อยากอยู่เหมือนกันนะครับหลายๆคนก็อยากจะเปลี่ยนงานแล้วก็ถามว่าถ้าเปลี่ยนงานแล้วจะมีงานใหม่มารองรับไหมบอกเลยนะครับทั้งผู้ที่ตกงานว่างงานอยู่นะฮะชาวราศีมังกรในช่วงของต้นเดือนมกราคมเนี่ยให้ท่านค้นหานะครับว่าที่ใดเขามีการสมัครงานให้ท่านนั้นรีบไปยื่นใบสมัครงานท่านจะได้รับการคัดเลือกนะครับได้งานใหม่อย่างแน่นอนแม้ว่าจะมีคู่แข่งเยอะแต่ว่าชาวราศีมังกรนั้นจะสามารถเอาชนะคู่แข่งได้คือไพ่7ไม้เท้านี้คือไพ่ชนะคู่แข่งนั่นเองนะครับดังนั้นท่านที่อยากจะเปลี่ยนงานใหม่ลองไปสมัครงานแล้วจะได้หรือไม่ถ้าหยิบได้ไพ่ใบนี้บอกเลยนะครับว่าได้ชัวร์ได้แน่นอนนะครับ ส่วนไพ่ใบนี้นะครับ Page of Wands นี่นะฮะชาวราศีมังกรครับหลังจากที่ตัวท่านนั้นได้ไปชาร์จแบตมาแล้วนะครับในช่วงของเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่บางท่านก็ได้หยุดยาวหลายวันมีโอกาสไปเยี่ยมญาติที่ต่างจังหวัดบางท่านนั้นก็มีโอกาสได้เลยไปท่องเที่ยวยังสถานที่ต่างๆด้วยนะครับโดยเฉพาะยิ่งในช่วงของเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมานี่บางคนมีโอกาสไปขึ้นเขาขึ้นดอยไปสัมผัสกับลมหนาวไปสัมผัสกับหมอกเย็นๆธรรมชาติสวยๆหลังจากที่เราได้ไปปลดปล่อยความเครียดไว้แล้วนี่นะครับกลับมาคราวนี้ตัวท่านเองนั้นเหมือนเป็นคนใหม่เลยนะครับมีไฟที่จะต่อสู้กับงานไม่ว่างานนั้นจะหนักสักเพียงใดชาวราศีมังกรก็มีความกระตือรือร้นพร้อมที่จะลุยนั่นเองนะครับผมต้องบอกอย่างนี้เลยนะฮะ คราวนี้นะครับสิ่งที่ต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะฮะสำหรับชาวราศีมังกรก็คือไพ่ Page of Swords นี่นะครับไพ่ Page of Swords นี่หมายความว่าชาวราศีมังกรนี่นะครับให้ระวังบุตรหลานหรือว่าบุตรบริวารนั่นเองจะนำปัญหาเรื่องไม่สบายใจมาให้กับท่านนั่นเองนะครับท่านที่มีลูกน้องลูกจ้างเมื่อมอบหมายให้งานให้กับเขาแล้วนี่ก็ต้องติดตามนะครับผมเรียกมาพูดมาคุย 2-3 วันเรียกมาพูดมาคุยครั้งหนึ่งว่าตอนนี้งานไปถึงไหนแล้วอะไรประมาณนี้ไม่ใช่ว่ามอบหมายงานแล้วปล่อยเลยอย่างนี้เป็นต้นไม่ดีนะครับเพราะว่าลูกน้องของท่านคนนี้นี่นะครับบางทีเขาอาจจะตัดสินใจโดยพลการทำให้การงานของท่านนั้นเสียหายขึ้นมาได้ด้วยและลูกน้องของท่านคนนี้ถ้าหากว่าดูท่าทางเขาแล้วเป็นคนที่เก็บอารมณ์เก่งเป็นคนที่มีความอดทนขยันนะฮะไม่พูดไม่คุยไม่พูดไม่จาอะไรประมาณนี้แต่จริงๆแล้วลึกๆในใจของเขานี่นะครับเขาจะเก็บเอาทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะที่ท่านทำไม่ดีกับเขาอาจจะโดยตั้งใจหรือว่าไม่ได้ตั้งใจก็ตามแต่ไม่ว่าจะเป็นคำพูดคำจาอะไรประมาณนี้นะครับเขาอาจจะนำมากลั่นแกล้งท่านได้นะฮะในช่วงของต้นเดือนมกราคมนี้ต้องระมัดระวังนะครับและไพ่ Page of Swords นี่นะครับยังอาจจะหมายถึงบุตรหลานของเรานะครับอาจจะเป็นเด็กที่เกเรอาจจะเป็นเด็กที่ดื้อนะครับไม่เชื่อฟังคำพ่อแม่แล้วก็อาจจะนำปัญหาที่ไม่สบายใจนำเรื่องราวที่ไม่สบายใจมาให้คุณพ่อคุณแม่ได้นะครับฉะนั้นต้องดูแลบุตรหลานของท่านด้วยในช่วงของต้นเดือนมกราคมมีโอกาสที่ท่านนั้นจะเจอปัญหานี้นะครับ มาคุยกันถึงเรื่องของการเงินของชาวราศีมังกรกันบ้างคราวนี้นะครับอย่างที่ผมพูดไปตั้งแต่ต้นนะฮะว่าถ้าเป็นเรื่องของการงานของชาวราศีมังกรนั้นดีมากๆแน่นอนนะครับการเงินของชาวราศีมังกรนั้นก็จะดีมากๆนั่นเองนะครับอย่างไพ่ Queen of Pentacles นี่นะครับต้องบอกเลยนะฮะว่าชาวราศีมังกรนั้นจะได้เงินจากการค้าขายจะได้เงินจากงานของท่านเป็นกอบเป็นกำเลยนะครับเงินไหลมาเทมาค้าขายอะไรก็ตามแต่จะได้ผลกำไรค่อนข้างดีนะครับจะดีกว่าในช่วงปี 2564 ที่ผ่านมาแบบชนิดว่าหน้ามือเป็นหลังมือเลยอย่างนั้นนั่นเองนะครับเพียงในช่วงต้นเดือนมกราคมเท่านั้นแหละนะครับชาวราศีมังกรเนี่ยก็จะโกยเงินโกยทองมาจากการทำธุรกิจการงานของท่านการค้าการขายของท่านอย่างเป็นกอบเป็นกำจริงๆนะครับท่านจะตั้งตัวได้อย่างแน่นอนชาวราศีมังกรบอกตรงนี้เลยนะครับถ้าเป็นเรื่องของการเงินดีมากๆแต่ว่าจะไม่มีเรื่องของโชคนะครับแต่ว่าจะได้เงินมาจากทางด้านของการงานนั่นเองนะครับชาวราศีมังกรครับ มาคุยกันถึงเรื่องของความรักของชาวราศีมังกรกันบ้างคราวนี้นะครับถ้าเป็นความรักของชาวราศีมังกรไพ่ใบแรกนี่ต้องบอกเลยนะครับผู้ชายที่ได้ไพ่ใบนี้ผู้ชายชาวราศีมังกรนั้นจะเป็นดวงนารีอุปถัมภ์นั่นเองนะครับผู้ชายชาวราศีมังกรนั้นจะถือว่ามีเสน่ห์ต่อผู้หญิงมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามค่อนข้างมากท่านจะไปติดต่องานอะไรก็ตามแต่ที่ทำงานร่วมกับผู้หญิงนั้นมันจะราบรื่นไม่มีปัญหาเลยนะครับจะมีผู้หญิงเข้ามาในชีวิตของท่านนะครับจะมีผู้หญิงมารักใคร่เอ็นดูท่านอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับผมถ้าท่านมีเจ้านายเป็นผู้หญิงนี่นะฮะผู้ชายชาวราศีมังกรครับบอกได้เลยนะครับว่าตัวท่านเองนั้นจะได้รับการสนับสนุนส่งเสริมจากหัวหน้าผู้หญิงของท่านอย่างดีมากๆเลยทีเดียวนะครับส่วนคุณผู้หญิงบ้างล่ะไพ่ใบนี้นะฮะต้องบอกเลยนะครับว่าคุณผู้หญิงชาวราศีมังกรเนี่ยจะเป็นที่เกรงใจของแฟนจะเป็นที่เกรงใจของสามีเป็นอย่างมากเพราะว่าผู้หญิงชาวราศีมังกรน่ะจะเป็นคนที่มีความเก่งในด้านของการทำมาหากินอยู่แล้วสามีไม่เอาอกเอาใจแล้วก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับต้องบอกอย่างนี้ด้วยนะฮะและนอกจากนั้นนะครับดวงของผู้หญิงชาวราศีมังกรนี่นะครับผมก็เป็นดวงส่งเสริมหนุนนำหนุนเนื่องนะครับให้กับคนที่เป็นสามีเนี่ยมีความเจริญในหน้าที่การงานการค้าการขายต่างๆก็เพราะว่าดวงของภรรยานั่นเองนะครับสนับสนุนส่งเสริมนั่นเองก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเลยทีเดียวนะครับและบอกอย่างนี้เลยนะฮะว่าชาวราศีมังกรนี่นะครับผมแต่งงานกันในตอนแรกนี่อาจจะไม่มีอะไรเลยนะฮะบางท่านแต่พอทำมาหากินอยู่ไปอยู่มามีโอกาสที่จะร่ำรวยเป็นเศรษฐีโดยเฉพาะยิ่งเมื่ออายุเลยวัยกลางคนขึ้นไปแล้วนี่ดวงของผู้หญิงชาวราศีมังกรนั้นจะหนุนนำหนุนเนื่องให้ครอบครัวของท่านเนี่ยประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานประสบผลสำเร็จในการค้าการขายการทำธุรกิจจนมีฐานะร่ำรวยมั่นคงมั่นคงอย่างแน่นอนนะครับบอกตรงนี้เลยแต่ว่าผู้หญิงชาวราศีมังกรนี้ไม่ใช่จีบง่ายนะครับเป็นคนที่จีบยากมากเพราะว่าผู้หญิงชาวราศีมังกรโดยส่วนมากแล้วจะเป็นคนเก่งหาเงินเก่งอยู่แล้วหากว่าท่านไปจีบเธอนี่นะครับมีเงินไม่มากพอนี่อย่าไปนะฮะหรือว่าฐานะการเงินของท่านไม่มากพอนี่อย่าไปนะครับเพราะว่าผู้หญิงชาวราศีมังกรนี่นะครับหากจะเลือกผู้ชายมาเป็นคู่ครองสักคนหนึ่งเนี่ยเธอไม่ได้เลือกเพราะว่าความปรารถนาทางหัวใจอย่างเดียวนะครับแต่ว่าเธอจะดูทางด้านของฐานะการงานของคุณด้วยนั่นเองนะครับผมดังนั้นหากว่าใครที่จะไปจีบผู้หญิงชาวราศีมังกรแล้วจะต้องเป็นคนที่ทำมาหากินเก่งเหมือนเธอนั่นเองนะครับเธอถึงจะยอมรับนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือดวงของชาวราศีมังกรนะครับในช่วงระหว่างวันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 15 มกราคม ปี 2565 นั่นเองนะครับหากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองนะครับขอกราบเชิญชวนชาวราศีมังกรทุกท่านเลยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอรบกวนทุกท่านช่วยไปแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ได้นะครับและตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองนะครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ